สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ข้อยสิเว้าความหลอนให้ฟัง เป็นไดมื้อวานนี่หมาน ผู้ใดหมานบนหมานล่างวะ ตัดเอานำเด้อ 67 ข้อยก็ถืก 67 อยู่เด้ จัดเอานำตั๊ว แม่หมานบนหมานล่างเลยเนาะ เอาลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้ฮานอยพี่น้อง ข้อยสิเว้าความหลอนหยังให้ฟัง เจ้า เดี๋ยวจะฟังความหลอนข้อยเด้อ มื้อนี้ขอโชคกับ ขอโชคกับปลามหาโชคลาภวะ ขอโชคกับปลามหาโชคลาภวะ มาบ้านลูกสาว ขอโชคแน่เด้อปลาเอ้ย น้ำตก น้ำตกมีปลา สิเว้าความหลอนให้ฟังพี่น้อง มื้อนี้น้อยพิเศษ ปกติวีสิขึ้นสไลด์ให้เด้อ บ่ได้เขียน เขียนแล้วเขียนเพียซ้ำกันแล้วมันมองบ่ชัด ก็สิว่าว่านนี่ เอาตามาโรงพยาบาลมหาราชเด้พี่น้อง เหมารถฉุกเฉินนอกราชการ เหมารถของ เหมาจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์พุ้นมาหาโรงพยาบาลมหาราช ไปเสียเงินเอง เสียเงินเหมารถเอง ย้ายตา มาหม่องประวัติรักษาเก่า หลอนหยังฮู้บ่ ซัวตาสิตรวจแล้วแม่นบ่ อิหยังแล้ว ซัวตาสิตรวจแล้ว อิหยังแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืนเขาก็ส่งตาขึ้นไปตึก 70 ปีพี่น้อง ตึก 70 ปี บัดนี้ข้อยก็พอเขาซักประวัติญาติแล้ว ตี 1 ข้อยก็ลงมาแม่นบ่ ข้อยก็ย่างลงมาจากตึก 70 ปีก็เข้ามา ข้อยสิมาหม่องแม่นศูนย์อาหารของอันโรงพยาบาลมหาราชแหม ข้อยสิไปเข้าห้องน้ำเฮ้ย ทีแรกอะ ข้อยสิไปเข้าห้องน้ำเด้บัดเนี้ย ข้อยย่างไป เฮ้ย เขาปิดไฟมืดเบิด เขาบ่เปิดห้องน้ำ บัดนี้ โอ๊ย กูปวดเยี่ยวแฮง เฮ็ดจั่งใดวะ โอ๊ย บ่เข้าดอก สิขับรถออกไปแล้วสิไปเข้าทางนอกพุ้นนะ บัดนี้ย่างเข้าไป พอเข้ามาโรงอาหาร ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้อง เอ้า นี่มันตึกลานจอดรถ แล้วมันสิขึ้นลิฟต์ก็บ่กล้าขึ้น เดี๋ยวมันกลัวความแคบ เสียงเด็กน้อยฮ้อง ตี 1 อะพี่น้อง ฮ้อง เอ๊ะ เด็กน้อย ตึกคลอดก็ไม่อยู่ตรงนี้นะ ทำไมเสียงเด็กร้อง เอ๊ะ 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 บัดนี้ข้อยก็หลอนเนาะ ข้อยก็บ่ขึ้นแล้วลิฟต์ ข้อยย่างขึ้นบันไดไปชั้นที่ 6 พุ้นน่ะ ข้อยขึ้นบันไดก็เสียงน้อยฮ้องนำก้นข้อยไป ฮ้องนำก้นข้อยไป ฮ้องไปจนถึงชั้นที่ 5 ข้อยก็เลยคิดว่า โอ๊ย อัน บ่ต้องมาหลอกมาหลอนกันดอกเด้อ คิดในใจเนาะ เดี๋ยวสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ดอก มิดซีรีแต่ละชั้นพี่น้อง บ่มีรถ ค่อยมีรถจอดเลย มีแต่รถหมอพยาบาลบ่กี่คัน ชั้นที่ 6 น่ะเป็นชั้นที่ว่ารถญาติจอดเนาะ พอขึ้นไปชั้นที่ 6 มิดซีรีเงียบก็เงียบ ไฟก็เปิดไปตั้งแต่หม่องลิฟต์แม่นบ่ ข้อยก็เป็นสิหลอนๆอยู่เด้ ย้านอยู่เด้ บัดนี้ก็เลย พออธิษฐานจังซั่นแล้วเซาเสียงแม่ เสียงเด็กน้อยฮ้องเซาเงียบฮือว่ามันบ่แม่นแล้วเด้อ ได้ขนลุกยาบๆเลยเด้ ขนลุกยาบๆเลยเด้ ย้านน่ะ ย้านในอยู่ในใจขนลุกยาบๆอยู่ แต่ว่าก็เป็นคนที่ว่าขนลุกยาบๆ แต่ว่าก็บ่ย้านคือเก่านะ ว่าขนลุกยาบๆก็แม่นแท้ว่า แม่นแท้ว่าซั่นเนาะ ขนลุกยาบๆจังซี้ วันนี้ขับรถลงมา ร้อนคัก ชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น 4 ชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 1 คิดไป โอ้ เนาะ ขับออกมา มาถึงบ้านลูกสาวตี 2 ตี 2 จะตี 3 ตี 2 ตี 1 ครึ่ง เกือบตี 1 ครึ่ง เกือบตี 2 เนาะ มาถึงบ้านลูกสาว โซสิได้นอนก็ตี 3 แม่นบ่ แล้วมื้อนี้เช้านี้ก็ต้องออกไปหาตาอีกอยู่โรงพยาบาลมหาราช เพราะว่าดีนะที่พาตามาทัน ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะกับกระแสเลือด ดีนะที่มารักษาทันพี่น้อง มาถึงโรงพยาบาลใหญ่ เหมารถมาเองเลย เหมารถออกจากโรงพยาบาลฝุ่นเลยมาพี้เลย เอา เขามาส่งให้ ข้อยก็เหมารถเสียเงินเอง 7,000 มื้อนี้ละมันสิออก 70 วันก็ออก วันออก 70 พร้อม มื้อนี้มันจะมาออกซ้ำนะ 70 นะ นั่นแหละ ก็ข้อยเคยเชื่อว่าคนสิมาเบิ่งคลิปนี้มีแต่คนจิตใจดีๆ เพราะว่าเลขออกตลอดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาได้สองรอบแล้วเด้ แต่อาจารย์นี้ฤกษ์ดีมันไม่ข้ามเลยนะ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ เมื่อวานนี้ใครได้บนได้ล่าง บางคนถ้าซื้อแต่สองตัวก็ได้แค่ข้างล่างเนาะ แต่แม่หมอได้เลขบนคนเดียว หมอได้เลขบน แม่หมอได้เลขบน เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถทีไรออกทุกทีเนาะพี่น้องเนาะ ฝันเกี่ยวกับรถทีไรออกทุกที เพราะแม่ย่านางแม่หมอดีอยู่ พูดถึงว่าเพิ่นซอยอยู่ คันมีเรื่องติดขัดอีหยังนี่เพิ่นสิมักให้โชคประจำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ซอยอยู่ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อธิษฐานทำแต่สิ่งดีๆ พี่น้อง แล้วเฮาก็สิได้โชคได้หยังนำกันเนาะ อาศัยดวงกันและกันพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วก็สิออกไปหาตาอีกที่โรงพยาบาลมหาราชเนาะ ไปฟ้าวเฮ็ดคลิป ตื่นมาแต่เช้าพุ้นล่ะ จับไพ่จั่งใดก็บ่ขึ้น จับไพ่จั่งใดก็บ่ขึ้น จับไพ่เจ้าของจับบ่ขึ้นเลย ข้อยก็เลยอธิษฐานว่า เดี๋ยว ก็เลยอธิษฐานว่า จับแทนผู้อื่น ถ้าจะบอกอะไรก็ขอให้บอกมาเถิด คนที่เข้ามาดูก็จะได้มีเงินไปทำบุญทำทานสร้างต่อชีวิตได้อีกเนาะ ผู้ใดขัดสนเงินทองก็พอสิได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่าปลาทูนะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีมันๆ ปังๆ เขายังจับไพ่ขึ้น วันนี้เขายังจับไพ่ขึ้น ขอให้มันๆ ปังนะพี่น้องเด้อ โชคดีทุกคน